พันเอกโรมรันชูก้าน รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสากอรมนจังหวัดเชียงราย ชุดแพทย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 37 อสม.และผู้นำชุมชนราชเดชดำรงออกเยี่ยมและให้บริการทางการแพทย์ มอบยาเวชภัณฑ์ และมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ผู้พิการทางร่างกายค่ะ ณ บริเวณชุมชนราชเดชดำรง ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย รวมจำนวนทั้งสิ้น 3 ครัวเรือนนะคะ ภายใต้โครงการชุมชนสัมพันธ์ค่ะ ทำให้ผู้ป่วยมีความปลาบปลื้มยินดีที่ได้รับการเยี่ยมและการตรวจสุขภาพการให้บริการทางการแพทย์ในครั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน พร้อมทั้งเป็นการให้กำลังใจส่งมอบความห่วงใย ซึ่งถือเป็นความตั้งใจของกองทัพบกที่จะดูแลช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสอย่างเต็มกำลังค่ะ